สวัสดีครับพบกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ วันนี้ก็ พอกันอยู่หมอชิตครับ ทีมงานรถตู้กำลังเก็บของครับ เตรียมตัวออกเดินทางต่อครับหมอชิต
ฟ้าที่ถูกด่า
ตอนนี้ก็
เอารถ
รอแม่หน่อยครับ แม่หน่อยอาบน้ำ
ย้ายไปใส่บ่
นั่นเด้ทางสีน้ำเงินน่ะ
นางไปสอง
แม่
ขายแว่นตาไม่มาสักที
อุ้ยรถหุย
นาง ยังก่อน
นางก็ซิ่งซิ่ง
นางในแว่น
ไม่อยาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตัวแรกว่าเบิ่งข้างหมอที่สองฉบับสมัย แสดงที่หมอที่สองน้อง ของเก็บ
ของขึ้นครบแล้วเนาะ
บนความที่เศร้า เนาะ
เช็คของดีหรอบ่
บนความที่เศร้า
ไกลพอ
บ่ใกล้ดอกลงทางด่วนกับฮอดเลย แป๊บเดียวก็ถึง
แม่หน่อยก็เสร็จแล้วนะคะ
เตรียมตัว let's go งานที่หมอชิดนะคะ เตรียมตัวสิออกงานแล้วจ้าสิออกไปงานแล้ว ตอนนี้รถกำลังเคลื่อนที่ออกจากบ้านพักด้วยจ้าตรงนี้ บ้านพักของคุณย่า ซึ่งเป็นป่าของพ่อเอกได้จ้าเด้อแม่หน่อยกับพ่อเอก เวลามากรุงเทพก็สิมาพักตรงนี้จ้า
อีลาหน่อยได้เด้อจ้าอยู่หมอชิดสอง
จ้ามื้อนี้ก็ ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC เขามาให้กำลังใจอีหลาน้อย อีลิงอีลิงน้อย นี่ลิงน้อยๆนี่ลิงที่มันดื้อๆมึนๆนะจุปุจิปินะจ้า อยู่ที่หมอชิดสองบ่
หมอชิดสอง
จ้า
นางระยมอที่สองลองหายตาแดงเราแฟนน้ำเต้
พูดน่ะ
น้ำเราจะยดใส่เกิบอยู่เป็นชั่วโมงแซ่จนทับเปื่อย รถแล้วก็ออกเรื่อยๆเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้เป็นตะเดจ้างหนังหมดตัวนี้
เออ ร้องเพลงมวนจ้ะ
รถแล้วก็ออกเรื่อยๆเอ้ยเอ้ย
เออ โซเฟอร์นะคะ โซเฟอร์ สุดหล่อ
โซเฟอร์กับเตรียมตัว
สุดหล่อในอันรถตู้เนาะอุ๋งอิ๋ง
โซเฟอร์ว่าคำว่าอาทิตย์บ่สำบายนี่เตรียมตัวเลย
ฝนตกค่ะพี่น้องอยู่นี่ฝนพึ่งเศร้าเด้อจ้าเด้อฝนตกพึ่งเศร้า
เพลงยังก่อน เพลงยังก่อนหนุ่มนักเรียนหนุ่มหมอลำก่อน
เพลงอิหยังสาวคู่อิหยังน่ะบ่ พออาทิตย์
หนุ่ม
ร้อนแห้ง
หมอลำ
มืดฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วสิตกอีกอยู่บ่นี่
บ่ตกแล้วแดดออกแล้ว สบายใจได้มื้อนี้บ่มีฝนครับ
บ่ลืมหยังตัวเก็บเบิดทุกอย่างแล้วตัว
FC แฟนคลับ ขึ้นทางด่วน ลงพอดีเลยใช้เวลาบ่โดน
ดูสิ ก็ แม่หน่อยก็ขอขอบพระคุณ พ่อพ่อแม่แม่ FC เด้อจ้าเด้อที่ให้การสนับสนุนช่องพ่อแม่ อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official มาตลอด ระยะเวลาที่พ่อเอกเปิดช่อง YouTube จ้ะ
ถือว่าเป็นรางวัลมาลัยน้ำใจอีกรูปแบบหนึ่งครับ
แม่นจ้ะ ขอบพระคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อพ่อแม่แม่ FC เอ็นดูเมตตาครอบครัวของแม่หน่อย แล้วก็ทีมงานของรถตู้ แล้วก็ขอบพระคุณบอสโจ ซ้อนุช วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เปิดโอกาสให้ครอบครัวของแม่หน่อย ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋ง ได้เข้ามายืนอยู่ณจุดนี้ ซึ่งเป็นอิหยังที่ดีที่สุดที่ ไอ้นั่นที่สุดในชีวิตนะจ๊ะ ถือว่าเป็นก้าวก้าวหนึ่ง ในชีวิตของครอบครัวของพวกเรา ได้ลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็ได้กำลังใจจากพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่เพิ่นสนับสนุนมาตลอด ถ้าบ่มีพ่อพ่อแม่แม่ FC บ่มีพ่อโจบ่มีแม่นุชบ่มีสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือสิบ่ได้มาฮอดจุดนี้ดอกจ้ะ เป็นพระคุณอันอย่างสูงเลยจ้ะสำหรับครอบครัวเรา แม่หน่อยขอบพระคุณหลายๆ
ว่าปิดไฟ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปงานเด้อจ้ะเด้อ งานมื้อนี้อยู่หมอชิต2จ้ะ มาให้กำลังใจ ลิงน้อยได้เด้อจ้ะเด้อ
มื้อนี้ได้พักผ่อนเต็มที่ครับ พัก
ลิงน้อยก็เปิ้นเบิ่นเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง
ชาร์จแบต
ใส่ลิงน้อยให้ขอเสียงแหน่ เอา เปิ้นเบิ่นเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพิ่นมาในสูทพจมานจ้ะ
หน้าเจ้านวลสว่างปานดวงอีเก
อันนี้คุณชายน้อยนะจ้ะนี่เนี่ย
อ
หัวใจหวานปานน้ำเพิง
คนแล้ว
เดือนห้าหน้าแล้ง งามจนหมามือ
บ่เข้าใจไหม บ่เข้าใจคำว่าหมาเมื่อยไหม ย้อนเห็นมองนางฟ้าจำแลง ผู้บ่าวหน้าตาแห้ง
งามจนหมาเมื่อย มาบักโดเมื่อยเลย
โอ้ขี้หอยบักโดเนาะ
มาบักโดร้องเพลงน้ำเลย มันเห็นร้องเพลงนะมันมาเลยมา
อีกหลายมื้ออยู่จ้ะสิได้ไปพ้อบักโด
10 มื้อ
อีกเป็น2 อาทิตย์พุ่นนะ
แม่น
ดีนะดี
พวกเราต้อง อันพวกเรายังเดินทางอยู่ในกรุงเทพ
และปริมณฑล
และปริมณฑลตอนนี้ เป็นเวลาอีกกี่วันเนาะ
อีก 10 วันจ้า
ประมาณ บ่ถึง 10ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อีก2 อาทิตย์
จ้า
8-9 มื้อ
ก็สิได้ย้อนขึ้นสู่ไปภาคอีสานจ้ะ
แต่กาสีลงก็ทั่วอีกรอบสอง
แม่น
นี่รอบสองอีกช่วงสิ้นเดือน
มีรอบสองอีกช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนนะจ๊ะเด้อ
รอบสองคือ รอบสิ้นเดือนแล้วก็รอบปิดวิกอันของอะไร
ของวงสาวหน่อย ขอบพระคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะไว้พบพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะฝากช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official แล้วก็ เพจน้องอุ๋งอิ๋งชื่อหยังเกาะ น้องมีเพจแล้วเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ฝากเพจน้องอุ๋งอิ๋งด้วย เพจอีหยังชื่อเพจ
เพจอุ้งอิงเพจบ้านแพงเพจจริงเพจเดียว
หนูเอาอันมาดูล่ะเพจมันเป็นจั่งใดเอามาให้แม่เบิ่งกันนะ เอามาให้พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเบิ่งแหน่
แล้วก็ฝาก พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับ
อ่ะ
จ้าฝากพ่อฝากอันเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนี่เด้อจ้าเด้อนี่จ้าเป็นเพจของโอ้มันคืออันนั้นแท้มันคือมั่วแท้
นี่จ้า เพจเดียวเพจจริง
เอาแม่
ฮะมันต้องกลับกล่องบ่
อ๋อเอาตัวนี้ครับไปใส่ทั้งกล่อง
นี่จ้าเพจของน้องจ้าเพจแท้เด้อค่ะ
ผู้ติดตาม23,000
ค่ะ ผู้ติดตาม 23,000 คนนะคะ เป็นเพจของน้อง เพจที่แท้จริงเลยจ้าบ่แม่น
เปิดได้จักมือสองมือเนาะ
เพิ่งเปิดได้2 มื้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
น้ำเราหิว
นี่จ้ะเป็นเพจของน้องเด้อมั่วบ่จ้ะ มันมั่วบ่พ่อแม่พี่น้อง นี่จ้ะ เพจแท้จริงของน้องเด้อ ผู้ติดตาม 23,000 คน ก็ฝากไว้นำเด้อจ้ะเด้อฝากซอยเชียร์ซอยอุดหนุนน้องแน่จ้ะ อะ จักสิเว้าจั่งใดดอก เออเว้าปานพ่อค้าโลด อุดหนุนเด้ออุดหนุนอุดหนุนอุ๋งอิ๋งว่ะ
ก็เป็นเสียง
ขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้เด้อจ้ะเด้อขอบพระคุณค่ะ